คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับอยู่ในหมู่บ้าน มีไฟฟ้ามีประปานะครับมีเพื่อนบ้าน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายจะอยู่บริเวณ ด้านหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับอยู่ในหมู่บ้าน มีไฟฟ้ามีประปานะครับมีเพื่อนบ้าน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายจะอยู่บริเวณ ด้านหน้านะครับห่างจากนี้ไปนะครับประมาณไม่เกิน 80 เมตรแค่นั้นเองนะครับสามารถที่จะดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้สร้างบ้านได้เลยนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งจะอยู่ห่างจาก ตัวเมืองโคราชนะครับมาเพียง 25 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับมีข้อดีก็คืออยู่ใกล้กับ ที่ว่าการอำเภอโนนไทย ซึ่งจะมีโลตัสใหญ่ของอำเภอโนนไทย ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไป 4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลัก เข้ามาเพียง 400 เมตรนะครับแนวตรงเนี่ยอยู่ที่ 200 เมตรนะครับวัดจากตำแหน่งของเราไป ถึงถนนลาดยางวัดจากแนวตรงเข้าไป 200 เมตรนะครับกรณีวัดจากถนน ทางเข้าประมาณ 400 เมตรนะครับ จุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 แปลงด้วยกันนะครับแปลงละ 100 ตารางวา ด้านหน้านะครับ2แปลงแล้วก็ด้านหลัง 119 ตารางวาอีก 1 แปลงนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละแปลงนะครับ เจ้าของที่ดินได้เคลียร์พื้นที่นะครับเกลี่ยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 175 เมตร ด้านข้างนะครับติดกับแปลงของเราเป็นที่นาต่ำๆของเราเป็นที่สวนเป็นที่ไร่นะครับสามารถมาสร้างบ้านได้นะครับถมดินเพิ่มอีกนิดหน่อยสร้างบ้านได้เลยนะครับ จะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆก่อนนะครับเริ่มจากแปลงที่ 1 บริเวณนี้นะครับ รังวัดปักเสาคอนกรีตไว้ทั้ง 4 จุดเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งตรงกันข้ามเป็นบ้านของเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์นะครับหลักเขตของเรานะครับ แปลงที่ 1 จะมีจุดเริ่มต้นบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนหินคลุกด้านหน้าแปลงที่ดิน แนวเขตของเรานะครับจากจุดนี้ ยาวตรงไปจนถึงเสาคอนกรีตที่มองเห็นอยู่ด้านหน้า 24.5 เมตรนะครับ 24 เมตรครึ่งนะครับแปลงที่ 1 เนื้อที่ 100 ตารางวา ที่ดินหันหน้ามาทาง ทิศเหนือนะครับ นี่นะฮะ ยาวไปจนถึง เสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงด้านหลังนะครับรูปแปลงที่ดินดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับอยากจะรู้ความกว้างความยาวของแต่ละแปลงนะครับแอดไลน์เข้ามา ทาง LINE แอดที่ให้ไว้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับแอดไลน์เข้ามาผมจะส่งความกว้างความยาวของแต่ละแปลง ให้ชมนะครับ แปลงนี้นะครับรังวัดปักเสาคอนกรีตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่าง รอนำโฉนดไปจดทะเบียนแบ่งแยกนะครับ ใครที่สนใจสามารถจองได้นะครับจอง 5,000 บาทส่วนที่เหลือนัดโอนนะครับเมื่อได้รับโฉนดนะครับ ทางเจ้าของที่ดินจะโทรไปแจ้งให้มาโอนกรรมสิทธิ์นะครับหลังจากได้รับโฉนด แปลงใหม่นะครับหรือว่าแปลงแบ่งแยกจากสำนักงานที่ดินเรียบร้อยแล้ว ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนหินคลุกลักษณะแบบนี้นะครับกว้างประมาณ 6 เมตรถึง 8 เมตรได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะจากเสาแดงไปจนถึงเสาแนวรั้วของเพื่อนบ้าน จะเป็นขอบเขตของถนนนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรได้นะครับ จุดนี้จะเป็นแปลงที่2นะครับแปลงที่ 2 ก็จะมีจุดเริ่มต้นจากเสาคอนกรีตตรงนี้นะครับยาว 20 เมตรนะครับหน้ากว้างทางด้านทิศเหนือนะครับจะเป็นแปลงที่ 2 มีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับด้านละ 20 เมตร มาจนถึงถนนสาธารณะทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้ ยาวตรงไปจนถึงเสาด้านหน้านะครับ แปลงที่ 2 จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้าง 20 คูณ 20 เมตรนะครับ เนื้อที่ 100 ตารางวานะครับขายในราคาแปลงละ 150,000 บาท เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 ตรงนี้นะครับแปลงที่ 1 ด้านโน้นนะครับ มาจนถึงเสาด้านหน้า แล้วก็จะมาถึงตรงนี้นะครับจะมี 2 แปลงนะครับตรงนี้แปลงละ 100 ตารางวา เจ้าของขายแปลงละ 150,000 บาทนะครับสำหรับถนนนะครับถนนด้านข้างทางทิศตะวันออกบริเวณนี้มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์ กว้าง 5 เมตรเป็นถนนดินนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นแปลงที่ 3 เริ่มจากจุดนี้นะครับไปจนถึงเสาคอนกรีตด้านหน้า แปลงนี้จะมีเนื้อที่ 119 ตารางวานะครับ119 ตารางวา 1 งานกับอีก 19 ตารางวานะครับติดถนนสาธารณะหน้ากว้าง ประมาณ 14.5 เมตรนะครับ14 เมตรครึ่งนะครับ มาจนถึงตรงนี้เลยนะฮะเนื้อที่จะเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ ขายราคาเดียวกันนะครับ 150,000 บาทนะครับ ยาวไปจนถึงเสาด้านนู้นเลยนะครับติดกับที่นานะครับวิวท้องทุ่งนา ตรงนี้จะได้เนื้อที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับ19 ตารางวา เนื้อที่ตามโฉนดจะอยู่ที่ 119 ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ กรณีเหมาทั้ง 3 แปลงนะครับเหมาทั้ง 3 แปลงรูปแปลงจะค่อนข้างสวยเลยนะครับติดถนนสาธารณะ 2 ด้านนะครับเหมาทั้ง 3 แปลงราคาสามารถต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมด ผู้ขายออกให้นะครับข้อดีของแปลงนี้ตามที่ผมได้นำเรียนไป ติดถนนสาธารณะทุกแปลงนะครับด้านหน้าทางทิศเหนือเป็นถนนหินคลุกเข้าไปยังบ้านของเพื่อนบ้าน แปลงที่ 1 จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 24 เมตรครึ่งแปลงที่2นะครับหน้ากว้างติดถนน2ด้านนะครับด้านละ 20 เมตรแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 จะมีเนื้อที่แปลงละ 100 ตารางวาขายราคาแปลงละ 150,000 บาทและแปลงที่ 3 บริเวณนี้เนื้อที่ 119 ตารางวาหน้ากว้าง 14 เมตรครึ่งนะครับ เนื้อที่ มากกว่าแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 อยู่ 19 ตารางวานะครับขายราคาเดียวกันคือ 150,000 บาทค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดนะครับผู้ขายออกให้ข้อดีของแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงเล็กราคาสามารถจับต้องได้นะครับอยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะครับมองเห็นรถวิ่งด้านโน้นนะครับเห็นรถวิ่งเยอะๆนะครับจะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 6019 เส้นเชื่อมระหว่างอำเภอโนนสูงไปยังอำเภอโนนไทยนะครับของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง จะอยู่ใกล้กับตัวอำเภอแค่ 4 กิโลเมตรแค่นั้นเอง นี่นะฮะพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ต้องการ เหมาหมดทั้ง 3 แปลงนะครับราคานะครับเจ้าของลดให้ได้นะครับ กรณีซื้อแปลงเดียวก็ได้นะครับแปลงละ 150,000 บาทแค่นั้นเอง โล่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับเป็นที่ดินอยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนนะครับไฟฟ้าประปาก็ดึงต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะดูเอกสารสิทธิที่ดินนะครับจะได้ ดูโฉนดใบเดิมอยู่นะครับเนื่องจากใบใหม่อยู่ระหว่างการจดทะเบียนแบ่งแยกนะครับตอนนี้ช่างรังวัดจากสำนักงานที่ดินนะครับได้มาทำการรังวัดปักหลักเขตไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับโฉนดใบใหม่จะได้รับประมาณไม่เกินเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับสูงสุดไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ใครที่สนใจนะครับจอง 5,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือนัดโอนภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับหรือต้องการโอนกรรมสิทธิ์เมื่อได้รับโฉนดแล้วทางเจ้าของที่ดินจะโทรแจ้งให้มาโอนกรรมสิทธิ์นะครับส่วนที่เหลือจ่ายวันโอนได้นะครับตอนนี้เปิดให้จองแปลงละ 5,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับหรือจะเดินทางมาดูที่ดินด้วยตัวเองก็ได้นะครับนัดดูที่ดินได้นะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมายังไงก็ถึงนะครับวิ่งตาม GPS มาดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่ดู GPS ไม่เป็นนะครับอยากจะนัดหมายให้ทีมงานของเราพามาดูที่ดินนะครับก็สามารถนัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับเราจะพามาชี้แนวเขตพาเข้ามายังบริเวณแปลงที่ดินนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ นัดเจอกันที่ที่ว่าการอำเภอโนนไทยหรือโลตัสโนนไทยได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ